อันนี้พี่เขามาพิสูจน์ถึงที่นะครับนัดมาไว้หลายวันนะมาจากกรุงเทพเลยนะมาพิสูจน์เองนะเดี๋ยวนี้ นะมาดูกัน
อ่ะ
เอาลองเลือกดูเลย
เอาเลยเอา
ทลายเนี่ยเมื่อกี้เช็คแล้ว
แค่ไหนนี่
เช็คแล้วว่าแก่แล้วแต่อันเนี้ยถ้าให้ดูเห็นไหมพี่อันเนี้ยก็คือเราปลูกติดกับสวนอื่นๆเลย
ครับ
สวนข้างเคียงเป็นมะพร้าวธรรมดาเห็นไหมดังนั้นเองเนี่ยเวลามันก็จะมีโอกาสที่แบบที่บอกว่า
ครับ
10%ที่มันอาจจะเจอปนมาบ้างแต่ส่วนใหญ่จะเป็นหมดแต่อันเนี้ยเดี๋ยวให้พี่ลองสุ่มเลือกเลยอ่ะพี่จะบอกอยากลองสุ่มดูอ่ะ
ครับ อ่ะ มึงเอาทั้งไหนอันนี้มีสามมีสามมีสามมีหกหน่วยเอามึงเอามึงเรียกเลยมึงเรียกเลยมีหกหน่วยเนี่ย
อันนี้ 1 2 3 4 5 6 6ลูกอ่ะ
ฮะ
เอาลูกไหนอ่ะ
เดี๋ยวกูเรียกนับมือหนึ่งสองสามมึงเสียวหน่วยที่สองหรือว่าหน่วยที่หนึ่งที่สองที่เนี่ยเอาเลยเอา
แล้วพี่เขามาจากกรุงเทพ
เนี่ยเขาบอกว่าลูกใหญ่สุด
อ่ะเอาลูกนี้อ่ะ
เอาลูกนี้
เอาลูกนี้
เพราะน้องสาวผมนี่ซื้อตามความที่อันนี้ซื้อมาเอาเดี๋ยวพี่ต้นตัดแล้วนี่
แต่ลูกนี้อาจจะไม่ใช่อาจจะน้ำใสนะบอกไว้ก่อน
ลูกนี้น้ำใสเลยพี่ต้นเขา
ใช่
พี่ต้นบอกว่าน้ำใสเลยเอาดู
แต่กะทิอยู่แล้วแต่น้ำใส
พี่จ่ายเงินแล้วเด้อโอเค
แต่ที่บอกว่าแบบตั้งแต่พอน้ำไอ้พวกน้ำใสเราจะปลูกยากหน่อย
พี่ต้นน้องสาวถามว่าขายลูกเท่าไหร่มีลูกเท่าไหร่ครับมันมีกี่
มีตั้งแต่130จนถึง240อ่ะตาม
130จนถึง240
ขยับเข้ามาใกล้ๆกันนิดนึงก็ได้ครับ
นะ
ลูกใหญ่ลูกเล็ก
เอาอย่างนี้ลูกเล็ก
อย่างนี้ลูกเล็กอ่ะ
เอาเดี๋ยวให้นี่เลย
นี่มึงเห็นว่าเนี่ยเอากูกระท้ายรูปว่าเป็นเอานี่
นี่พี่เขาวิดีโอคอลให้ที่บ้านดูอยู่ด้วยนะเนี่ย
สวัสดีครับ นี่ อันนี้อ่ะพี่ต้นอ่ะน้องสาวสวัสดี
อ่ะ สวัสดีครับ
อันนี้เจ้าของตัวแท้หรือตัวปลอม
อันนั้นเจ้าของ CEO อันนั้น CEO
นั่นซีโอ
ได้แล้ว CEO
นี่
อ่ะลุ้นเอง
อ่ะลุ้นเองลุ้นเองเลย
มาให้ผมเปิดฮะแล้วพี่จะเปิด
อ่ะให้พี่ต้นเปิดเลย
อ่ะ
นี่
เป็นยัง
นี่ฟูเลยนี่ฟูนี่ฟูนี่แหววฟูเลย
อันนี้ก็ยังเป็นแบบน้ำใสอยู่ก็คือยังฟูแล้วไม่มากแต่ก็คือเนื้อนิ่มๆแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
น้ำใส เนื้อนิ่มๆนี่นะนี่
เห็นไหมเนี่ย ให้ดู
อัน
อันนี้จะเป็นน้ำใส
เด็ด เอาเดี๋ยวเอาพี่ต้น
อันนี้เขาเจรจาเลย
เอาอันนี้นะพี่ต้นอ่ะ อันนี้นะ ไอ้ตรงนี้เนี่ยกูซื้อเลยเนี่ยเอาขออีกลูกนึงตรงนี้ได้ยัง
ไม่ได้อันนี้อ่อน
อ่อนไปใช่ไหม เอาแซงเก่านั่นแหละ
อันนี้นะหนึ่งอัน
เอาเดี๋ยว อ้าวโอเคเอาลูกนี้อ่ะ
หนึ่งลูก อันนี้ก็ กับคนเงี้ยไหม
เดี๋ยวนะแป๊บเอา อ่ะโอเค
อันนี้นะ สามลูกใช่ไหม
อ่ะ โอเค อ่ะนะนี่เอาพี่ต้น
อันนี้เป็นกะทิหมดอยู่แล้วนะ
ตัดมา
เป็นหมดอยู่แล้วอันนี้เป็นอยู่แล้วแต่ถ้ามันจะเป็นน้ำข้นน้ำใส
เอามึงเลือกเอาเนี่ยเดี๋ยวกูถามว่ามึงเลือกเอาลูกไหนเลยเนี่ยเอามึงเอาลูกนี่หรือลูกนี้ลูกนี้เดี๋ยวกูจะ
อันเนี้ยจะฟู เอาสองลูกนี้ใช่ไหม
เอาสองลูกคู่กันเพื่อน
เอาสองลูกคู่กันเอาลูกนี้เอา
ไอ้ลูกนี้จะไม่ค่อยฟูไอ้ลูกนี้จะเนื้อคล้ายๆแบบนี้
เดี๋ยว อ่ะลูกนี้จะฟูกว่าเนี่ยโอ้นี่มืออาชีพแท้ๆเลยเอาเนี่ย
ไอ้นี่จะฟูกว่า
มืออาชีพเนี่ยเอาเนื้อฟูเนี่ย
มาถึงสวนแล้วมาพิสูจน์อย่างนี้มั่นใจขึ้นไหมครับพี่
อุ้ยมันใจเลย พูดมั่นใจ100%
อ่า
จริงๆมั่นใจ100%
ครับได้เห็นของจริงแล้ว
ซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอน
โอเคแล้วมาจากไหนครับพี่ของพี่มาจากไหน
โอ้ผมมาจากกรุงเทพเลยมาจากพระราม2
อืม ตั้งใจจะเอาไปปลูกที่ไหนครับเนี่ย
ขอนแก่น เอาปลูกก่อนเพื่อนเลย
อืม
อ่า
ได้
โอเคนะ
ครับผม โอเคขอบคุณมากครับ
ครับ
เออชัวร์ชัวร์